ได้เวลาไปโลก2กันเลยจ้าคุณดูเสียบกุญแจอันบักใหญ่ยักษ์นี้เข้าไป ชึบ มาเดมาเดมาเด ไม่เท่าไหร่นี่นาคุณดู เฮ้ยคุณดูครับเมื่อกี้นะครับผมฟาร์มบอสตัวนี้นะครับผมได้อะไรก็ไม่รู้ครับคุณดูนี่ ผมได้กระบองก็อตเอเนลมานะครับคุณดูครับเขาเรียกว่าอะไรวะโท1 FT Form นะครับคุณดูครับคือทีแรกนะครับผมจะมาเปิดคลิปว่าผมไปโลกใหม่ได้แล้วหรือว่าโลก2นั่นเองนะครับคุณดูครับคือที่จริงนะครับผมคิดไว้ว่าจะฟาร์มโลก1สักแป๊บหนึ่งแบบให้เวลมันเยอะขึ้นนิดนึงหน่อยละกันเพื่อจะแบบว่าไปตีลูกกระจอกหรือว่าไปตีแบบฟาร์มได้นะครับคุณดูครับนี่แล้วก็ผมก็มาตีบอสเอเนลตัวนี้ใต้กระบองโพมาครั้งเดียวนะครับคุณดูครับก็ใครรู้เกี่ยวกับกระบองนี้นะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับคุณดูครับดาบเซเบอร์ดาบแซนคูดผมกับกระบองนี้อันไหนมาเดียวกันครับทุกคนครับ แนะนำมาหน่อยใครมีความรู้เกี่ยวกับเกม Roblox หรือว่าเป็นเทพเจ้า Roblox ก็คอมเมนต์มาได้นะครับคุณดูครับผมมือใหม่เลยเว้ยช่วงนี้ผมปิดเทอมแล้วนะครับคุณดูครับผมก็มีเวลาทำคลิปมากขึ้นแล้วก็ลงคลิปบ่อยๆขึ้นนะครับคุณดูเราจะลงคลิปวันเว้นวันนะครับแล้วก็ลงคลิปทุก 10 โมงเช้านะครับก็ฝากกันมาดูด้วยนะครับคุณดูครับไป ได้เวลาไปโลก2กันเลยจ้าคุณดูก่อนอื่นหาข้อมูลแป๊บ
A few moments later.
ลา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 ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเกาะหิมะแล้วนะครับคุณดูครับผมก็ไปดูใน YouTube มานะครับว่าให้ทำยังไงนะครับคุณดูครับ ไม่ครับผู้เล่นใหม่ เฮียโปเฮียโปหรือเปล่าดูครับเฮียดูดิ เฮ้ยเอาว่าจะมาทักทายผู้เล่นใหม่สักหน่อยคือดูว่าจะเป็นแบบผู้เล่นที่แบบคล้ายๆเราเหมือนแต่ก่อนสมัยก่อนเลยครับทุกคนแต่ที่ไหนได้โป โอ้โหแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะครับทุกคนครับก็ผมก็ไปดูใน YouTube มาแล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับไปโลก2แล้วคุณดูครับก็ทำการเข้าประตูนี้เลยครับทุกคน เอ้า โอ้ลืมทุกคนก่อนจะเข้าประตูนี้นะครับเราต้องไปเกาะอิมเพลดาวก่อนหรือเปล่า เกาะตรงนั้นน่ะทุกคนที่เป็นคุกๆอ่ะที่เป็นแบบไอ้ตัวที่เป็นแบบเฝ้ายามเฝ้าคุกอิมเพลดาวอะครับทุกคนครับไปตรงนั้นเลยครับทุกคนตัดภาพไปโอเคครับผมก็เราก็มาถึงตรงจุดนี้นะครับคุณดูครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าน้องเตอร์เข้าโลกใหม่ชิวๆนะ ฟึบนี่เราก็ทำการกดไอ้ผู้คุมนี้เลยนะครับคุณดูครับ กดท็อกท็อกไปครับทุกคน เราก็ได้ key มากุญแจโอ้โห กุญแจแท่งบักใหญ่เลยครับทุกคนครับประตูคงจะใหญ่น่าดูนะ โอเคครับผมมาเราถึงตรงประตูนี้แล้วนะครับคุณดูครับเราก็จะทำการเสียบประตูเสียบกุญแจอันบักใหญ่ยักษ์นี้เข้าไป ชึบ เขาว่ากันว่านะครับให้เราไปจำกัดบอสนี่ครับคุณดูครับบอสอะไรอ่ะนี่คือบอสอะไรหรอไออาดาบิล่า อาดาบิล่าเหรอ อาโอคีหรือเปล่าครับทุกคนครับมาลุย ลุยเลยครับผม มาเดมาเดมาเด ไม่เท่าไหร่นี่นาคนดูมาเดครับ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ทุกคนอ่อนอ่อน อ่อนจังเลยจริงไม่เข้าเลยอ่อนอ่อนอ่อน หรือเปล่า เฮ้ย ตีเบาจัง ตีเบากว่าบอสเอเนลผมอีกนะครับคุณดูครับบอสตัวเนี้ยขนาดไม่700เนี่ยคุณดู มาดิ เอเนล ผมคิดว่าบอสเอเนลยังตียากกว่านี้เลยนะครับคุณดูสวยสวย ผมไม่ค่อยตึง นี่ผมไม่ได้อัพสายผลมานะครับผมอัพพวกสายบัตรนะครับทุกคน มาดิปึ๊บโป่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ปูมโอเคครับเราก็ทำการตีบอสเสร็จแล้วนะครับคุณดูครับแล้วก็รับนี้ไปนะ ยาวจังโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ทำ quest เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะทำการไปเกาะกลางเลยแล้วกันนะครับคุณดู ลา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 ตอนนี้แล้วตอนหน้าคุณดูครับผมก็มาถึงเกาะกลางแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ทำการไปตรงจุดที่มี NPC เลยนะครับคุณดูครับตรงบ้านสีส้มหลังคาสีส้มนี่แหละครับทุกคน ไงครับทุกคนครับจับตาดีๆนะครับมังเซอร์ผู้นี้จะทำการไปโลกใหม่หรือว่าโลก2ได้แล้วนะครับและตอนนี้สำหรับใครนะครับหรือว่า FC นะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ดูมาถึงทุกๆวันนี้ หรือว่าไม่มี <laughs> ก็อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับคนที่มาดูตั้งแต่ EP แรกของเรานะครับที่ผมมาเล่น Blox Fruits ครั้งแรกนะครับเราก็พามาถึงเวล700มาถึงโลกใหม่ได้แล้วนะครับคุณดูครับโอเคไม่ขอพูดมากทำเพลงแล้วก็ขอว่าไปโลกใหม่เลยละกันนะ กดคลิกเข้าไปครับทุกคนทอกไป เยดไป New World กัน เฮ้ยคอมค้าง เอ้า อ๋อโหลดโอเคครับทุกคนครับเราก็ไปโลกใหม่ได้แล้วนะครับคุณดูครับ โอเคตอนนี้นะครับเราก็อยู่โลกใหม่แล้วนะครับคุณดูครับ บอกเลยนะครับว่า <coughs> ภูมิใจตัวเองครับทุกคนครับที่แบบมีคนดู Roblox ของเรานะครับจริงๆนะครับถ้าไม่มีใครดู Blox Fruits เรานะครับพี่ก็คงไม่ทำหรอกครับทุกคนครับแต่ว่ามีคนดูยังไงผมเลยทำต่อนะครับคุณดูครับนี่ตอนนี้นะครับเราอยู่โลก2แล้วนะครับคุณดูครับก็ผมไม่ค่อยรู้จักผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นวันแรกเลย มีกล่องเก็บเหมือนเดิมนะครับคุณดูครับผมมีโพนะครับคุณดูครับไม่รู้ว่าโพเอาไว้ช่วยทำอะไรบ้างนะครับคุณดูครับผมเป็นมือใหม่จริงๆนะเว้ยคุณดูโอ้โห ผมนี่ที่โหลเลยนะครับคุณดูครับแต่ละคน 25M ก็มีระวังเนี่ยอย่ามาแกล้งมือใหม่อย่างเรานะครับโลกหนึ่งผมก็โดนแกล้งแบบแกล้งทุกวันตอนทำคลิปยิ่งโดนมุกบ่อยๆเลยอ่ะ มีโบเคนด้วยโอเคครับคุณดูครับผมก็ขอ spawn อันนี้ไม่ใช่ spawn ไม่ใช่ spawn นี่หว่าโอเคผมก็จะขอ save ไว้นะครับคุณดูครับ เรามาตรงนี้แล้วเราควรทำยังไงต่อวะ อ๋อ700โอเคดีนะทุกคนครับที่ผมฟาร์มเวลมาเผื่อไว้นะครับคุณครับถ้าผมมาตอน700ปุ๊บผมคงต้องโดนมันตีแบบทารุณแน่ๆเลย นี่คือตรงฟาร์มเราใช่ไหม โอ้โห นึกถึงวันวานตอนเป็นมือใหม่เลยครับ <laughs> ตรงนี้ครับทุกคนนึกถึงวันวานตอนที่ผมเป็นมือใหม่เลยครับพี่ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะขอ เลาะก่อนนะครับคุณดูครับว่ามันมีอะไรบ้างนะคุณดูครับเรามาเลาะตรงนี้ก่อน มาดูเมืองก่อนนะอุ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีครับพี่ นี่อะไร เฮ้ยผมคิดว่ามันน่าจะฟาร์มง่ายนะครับคุณดูครับในโลกนี้โลกก่อนเราต้องแบบผจญภัยทีละเกาะทีละเกาะเลยนะคุณดูตอนนี้นะครับอยู่กับช่วงมังเซอร์กำลังแวะดูเขาดูครับกำลังแบบชม อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะดูครับตอนนี้มันคืออะไรอ่ะ โอเคครับผมหาจุดนี้เจอสักทีครับทุกคนครับเพราะว่าผมก็เห็นแบบว่าคนลงคนที่ทำ YouTube กับว่ามาจุดนี้กันเยอะครับทุกคนจุดกลางอ่ะทุกคนครับนี่หาเจอสักทีบอกเลยนะครับว่าผมเป็นมือใหม่เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับทุกคน ลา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 เฮ้ยทุกคนมีผมมันด้วยนี่ไงทุกคนครับมังเซอร์ทีวี มังเซอร์ทีวีค่าหัว10,000ด้วยทุกคนนี่คือกล่องอะไรอะทุกคนครับนี่คือกล่องอะไรวะ item store อะไรอ่ะมันไม่เหมือนกันทุกคนครับมันคือกล่องอะไรวะ ฮะมันแตกต่างกันยังไงวะ ไม่ค่อยรู้อะครับทุกคนครับมันคือกล่องอะไรอะแล้วมีใครมาทิ้งผลปีศาจให้เราวะเนี่ย flame fruit คืออะไรอะ เดี๋ยวเข้า Google แป๊บมีคนทิ้งผลไฟให้ผมด้วยครับทุกคนครับผมยังไม่เคยกินผลไฟเลยว่ะโอเคมีผลไฟก็เก็บไว้ครับทุกคนครับเอ้ย มีคนบอกว่าพี่ครับโลก2นะครับสามารถเก็บผลได้เหรอไหนตรงนี้หรือเปล่าเห็นกล่องมันไม่เหมือนโอ้ เฮ้ยเก็บผลได้ด้วยผมเพิ่งรู้เลยนะเว้ยคนดูถ้าใครรู้เกี่ยวกับโลก2เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมไม่ค่อยรู้อะไรเลยจริงๆนะ บอกเลยนะครับว่าเราเป็นผู้เล่นสายโซโล่นะครับคุณดูครับถ้ามีคนบอกว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่เอาเพื่อนมาดันด้วยพี่เขาไม่ค่อยอยากทำกับคนอื่นเท่าไหร่นะครับพี่อยากทำคนเดียวอะครับทุกคนเวลาเราเอาเวกผลใช่ไหมเราก็ทำการมาเอาเวกผลคนเดียวนะครับคุณดูครับ ถ้าเป็นการท้าทายมากเลยนะครับคุณดูครับก็ฝากกันมาดูกันด้วยนะครับ บอกเลยนะครับว่ามีแต่อะไรใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณดูครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าสมุทรไม่ว่าจะเป็นตรงเก็บของไม่ว่าจะเป็นภารกิจ quest ใหม่ๆครับทุกคนครับ บอกเลยนะครับว่าเราก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับโลกนี้เท่าไหร่นะครับคุณดูครับบอกเลยนะครับว่าผมเป็นมือใหม่แบบโดยแก่นแท้ของผมเลยนะครับคุณดูครับนี่ แต่ว่าผมว่าตรงนี้มันฟาร์มง่ายนะคุณดูครับมันแบบคล้ายๆตรงจุดเกิดเลเวล1อะคุณดูครับตรงเนี้ย โลก2เนาะ แต่ว่ามันพื้นที่ไกลอย่างวะทุกคน ดูครับผมลืมผมว่าผมจะมาอัพโพลทุกคนครับมา ได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะทำการอัพโพลนะมาดูปิ้วไม่รู้ว่าโพลตรงนี้มันช่วยให้อะไรดีมันดีหรือเปล่าครับทุกคนใครที่คิดว่าอันนี้มันดีก็คอมเมนต์มานะ เอ้าตายทั้งนั้นน่ะ เอ้าตายเฉยเลย พอดีพี่มันตีแรงเกินเลยนะ เอ้าตายอีกแล้วมาครับทุกคนครับได้เวลาอัพโพ โอเคครับผมตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ผมก็อยู่ที่80แล้วนะครับคุณดูครับแล้วก็ฟาร์มมาได้สักพักแล้วนะครับคุณดูครับ ก็เราทำการมาดู skill นะครับว่า skill ของโพจะเป็นยังไงนะครับคุณดูครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะทำการมาดูกันนะครับว่าโพ skill แรกจะเป็นยังไงนะ เอ้าจะหลบทำไมอย่าเพิ่งหลบดิ1 2 3เลเวล1จะเป็นไงปึ๊บ ฮะ อ่ะเดี๋ยวแค่เนี้ย แค่เนี้ย เอออุตส่าห์ฟาร์มตั้งนานไม่แค่นี้ อู้มโอเคก็ผมก็ขอตัวปิดคลิปแล้วนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับนอกจากเรามาโลกใหม่ครั้งแรกเลยนะครับคุณดูครับแล้วก็อีกอย่างคือคลิปนี้เราไม่โดนกวนไม่คนดูเราไม่แบบโดนรังแกแล้วอะครับทุกคนผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็ฝากกันมาดูผมด้วยนะครับพยายามลงคลิปบ่อยๆแล้วนะครับทุกคนลงคลิปเวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับคุณดูครับบ๊ายบายจ้าคุณดูจึ๊บ ปก